อี พี สอง อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สุกากะลุมหาอรุณาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหะปะโมกขะอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหะละคัสสามิตกาจะยสัสสิโนหะถะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสิมิเตงวะนางเคมิยาดุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสทาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอัฏฐคูปละนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสิมิเตงวะนาง สันเทเตเทวะนิกายาสเพนนัตตวันนิโนนำนันว่าเยนะอคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒาชติมะคีลังอุคตินะมนาสวังทักเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมโลติโสจะโสปะคะสมิติงวะนางสหสพัมมะโลกมังมห มะโลกานังมหาพมพิติถติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกมิปัสสกันหัสมันทิยังเอถะคันหัถะพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอสยังวะเสตัญจะสพังอภิญญายาววะขิตวานะจักุมาตโตมันตยิจตตถาสาวเกสสเนระเตมะละเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกโวเตจะอัตตปะมะกะลงสุตวาพุทธศาสนางวิตาลาเกหิปกามงเนสังลมปิอิชยุงสเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยะปะละกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทเทนทีนาทีชัยยะชัยยะขคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราช พระโนลชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยชยทุนิเมตตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจำปาทินาคกุละคันถกชยชยคัชคนณตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุ นะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกลาลัญญาภวะเค ชยชยวรุณยะเคชยชยรักขเสสุรพุทธเตชา ชยชยพัมเมนทะคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุลโคชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปโคจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมาโลทัตตะลัทธโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยละโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิ มันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธ พุทธสะสิริมะโตอยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลชิตปะลังเก สิเสปะทะวิโมกขเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคัปปโตวโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจะสุยิทังพมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานาลพันตเถปะทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุธาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหถะสหสเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงทะเนอธิคตาทิคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาละกันตุสัพพสัตตานังละกันตุชินะทัสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตะกะเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐวเตสังนิวารินตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาลเมตะละโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสเพสังขารานิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติสเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติสเพธัมมานัตตติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อติตังนวะคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึง พะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตังปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิทามนุรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเว พระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม